สร้างเสริมพลังสังคม และชุมชนเอาตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี ชมรมแม่
ท่านผู้บัญชาการแล้วนะครับ ยังมีท่านผู้จักเพิ่มเติมนะครับ เมื่อขานหรืออ่านรายชื่อท่านใด
ของการค้ายาเสพติด ต่อประชาชน และส่งผลกระทบ ต่อพลังแผ่นดิน และโครงการแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดเยาวชนกลุ่มเสี่ยง ต่อการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเรียน ท่านพลตำรวจโทกวีสุภานันท์
ผู้กำกับการสี่ โครงการสุภาพบุรุษพลังแผ่นดิน และโครงการแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี สร้างชุมชนที่ภูมิใจ ยาเสพติดมาเป็นเวลานาน จากพื้นที่โดยเร็ว
ที่ ทุงทองครับ ครับคุณยุทธพงศ์ธีวรันมากรครับ จังหวัดอุดรธานีครับ นายเสริมชัยลิเขียววงศ์ครับ หมายศรีครับ คุณชัย ครับ ใจสิ่งเสพติดให้ได้สารภาพ การสมรส ขีดค่า ครองความรักเรานา สามสิ่งนี้เว้นไว้แต่ผู้ทรยศ สุภานันท์ผู้การภาคสี่ เราได้กำหนดและดำเนินโครงการที่เราได้เก็บกดหรืออาจตั้งคนกำเนิดไร้คนกัน ใหญ่ย่อมเพศหรือกันแข่ง